โอ้ย อาบน้ำแล้วก็ไปนาอีก ตอนนี้ก็เย็นแล้ว จะ 5 โมงแล้วนะ ตามมาคือเก่า แล้วให้ส้นดากซะเนาะ ให้เฝ้าเฮือน เฮ้ย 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 ไปเร็ว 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 ส้นดากได้ดิ นำทางไปแล้ว บรรยากาศยามเย็น ไปเร็ว นะ ไปดูคนเกลือหมูหรือยัง เปิดเครื่องหดบักพริกบ่ ได้ยินเสียง แม่นบ่ บ่ได้เปิดฮั้วให้อีกแล้ว บ่เปิดฮั้วอีกแล้ว คนจะเข้าจั่งใด เดี๋ยวเปิดฮั้วให้แหน่เร็ว เปิดให้แหน่ ป่าข้าวโพด จะรอดหรือจะร่วง โอ้ย ไป ไปเร็วๆ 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 รถไถมา ไปเร็วๆ นะ ยายยง มาผ่านมานี่ ไป โอ้ย ตำหนัก เห็นไหม ข้าวโพดตรงนี้จะได้สมอลเล่แล้ว ใช่ไหมน้องหนู คือได้ยินเสียงเปิดเครื่อง เปิดเครื่องอีหลีตัวนี้ ทำไมไม่เห็นคนเลย คนไปไหนนะ ตกปลาเนี่ย ตกปลาเนี่ย ใส่เบ็ด โอ้ย ตำดากบักเสือก่อนโว้ย แล่นสายแฮง แล่นแล้วก็หยุด แล่นแล้วก็หยุดอยู่ โอ้ย ตำดาก ตำดาก <laughs> มาเด้อ ลงบ่ได้เด้อครับเด้อ เห็นบ่ ห้ามลงเด้ นี่ บักเสือเฝ้าอยู่ตาราง ห้ามลง เดี๋ยวหมาสิขึ้น บ่ต้องฮ้องเลย อ้าว อุดอุด อุดอุดมาส่องว่าไผมาวะ ไผมาวะ เชอรี่ สวัสดีตอนเย็นหน่อย จ๊ะเอ๋ เชอรี่ ว้าย จ๊ะเอ๋ เห็นปะ เห็นแต่หูไว้ทางนี้เว้ย จ๊ะเอ๋ อุดอุด อุดอุด จ๊ะเอ๋ทางนี้ ไฮ ไฮ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เบอร์รี่ มีคนจะมาเกลือหมูแล้วนะ กระบะแตกเบิดแล้ว มันคือบ่โฟกัส ยำกระบะเราก็บ่ต้องกินข้าวแล้วเนาะ น้องหนู มาเบิ่งอีพ่อเกลือหมู เห็นบ่ ให้อุ้มอย่างดีเบิ่งพี้ อุ้มปานลูกน้อย ลงบ่ได้เพราะอาบน้ำแล้ว บักเสือถ่าจอด อูด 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 อย่าออกไปเด้อ อย่าออกไปเด้อ ดัมมี่อย่าลงอย่าลง บักเสือบักเสือ บ่ให้ลง ห้ามลงอาบน้ำแล้ว เบอรี่จ๊ะเอ๋ไฮ แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ล่ะ
กินน้ำแซ่บอยู่ กินแต่หัวอาหาร กินแต่หัวอาหาร
โอ้ยหมดมันอยู่นี่แล้วก็ยังมาใส่เลย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอ้ยแป้งอะไรกินมันถึงมาเดินทำถิ่นเนาะมันเนาะ
อ้วนคักอ้วนแน่เดี๋ยวเว้ย คือให้กินหลายเลย
เอา เจ้าว่า 3 2
3 2
ตัวนั้นขันเคิ่ง ตัวนี้สามถ้วย
3 2 มันก็ถืกตัว 2 3 เราถืกเบิ่งนะ ตัวนี้มันเป็นไงแต่ใดมา
ตัวนี้มันใหญ่อยู่แล้ว
ตัวนี้มันสิได้ 200 โล
โอ้ 200 โลเลยติยาย กล่องคือบ่สั่น
บ่มันจะสิว่าจังได๋ดอกเนาะ